เวลา จำปา พอดี ทะลุ เรือใบ ไข่ไก่ สี่ห้า ท่าน้ำ ห่อผ้า เต้าหู้ ภายนอก วาดเขียน แผ่นป้าย เพื่อนบ้าน เกี่ยวข้อง โบราณ วิหค ภาพสี เกรง หนอน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทราพร รักชาติ ชื่อเล่นชื่อน้องใบเฟิร์น วันนี้หนูจะมาอ่านออกเสียงคำ เวลา จำปา พอดี ทะลุ เรือใบ ไข่ไก่ สี่ห้า ท่าน้ำ ห่อผ้า เต้าหู้ ภายนอก วาดเขียน แผ่นป้าย เพื่อนบ้าน เกี่ยวข้อง โบราณ วิหค ภาพสี เกรง หนอน
ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ 1 เวลา 2 จำปา 3 พอดี 4 ทะลุ 5 เรือใบ 6 ไข่ไก่ 7 สี่ห้า 8 ท่าน้ำ 9 ห่อผ้า 10 เต้าหู้ 11 ภายนอก 12 วาดเขียน 13 แผ่นป้าย 14 เพื่อนบ้าน 15 เกี่ยวของ
เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้อง 16 โบราณ 17 วิหค 16 18 ภาพสี 19 แกร่ง
เกรง
20 เกรง 10 20 หนอน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุวิจักร มีแต่ ชื่อเล่นชื่อน้องออมสิน วันนี้ผมจะมาฝึกอ่านกันนะครับ เวลา จำปา พอดี ทะลุ เรือใบ ไข่ไก่ สี่ห้า ท่าน้ำ ห่อผ้า เต้าหู้ ภายนอก วาดเขียน แผ่นป้าย เพื่อนบ้าน เกี่ยวข้อง โบราณ วิหค ภาพสี เกรง หนอน ขอบคุณครับ